หลังจากที่แปดนาฬิกาเสร็จเพื่อนที่ไปร้านภาษาไทยไปกินข้าวซึ่งบอกว่าคนร้ายก็ใช้การสืบทอด
คือจะต้องมีโอกาส โรงแรม เบื้องต้นก็ไม่มีไม่มีใคร เข้าไปลอบทำร้ายไม่มีการใช้อาวุธอะไรใดๆเพราะฉะนั้นก็ก็เรื่อง
นี่นะฮะ
ไม่ไกลนะ
แล้วก็คุณอนุทินยังบอกนะครับว่าผู้เสียชีวิตกลุ่มนี้เนี่ยมีการเดินทางเข้ามาในประเทศหลายครั้ง นะแต่ว่าก็เป็นปกติทุกอย่างนะฮะ ที่ผ่านๆมานะครับ ตอนนี้ร่างของหกคนก็นำไปพิสูจน์อยู่นะครับ
ใช่ครับ เมื่อเช้านี้นะครับนายกเศรษฐาพอไปที่สภานะครับตอนแปดโมงสี่สิบนายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับว่าสรุปจริงๆแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องคอยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจหรือว่าโรงพยาบาลจุฬานะครับที่ผ่าพิสูจน์ศพอยู่แต่จากการสันนิษฐานเบื้องต้นเป็นเรื่องภายในกันเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการปล้นทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงภายในของเราไม่เกี่ยวนะครับส่วนเรื่องเอ่อเรื่องนี้จะไม่กระทบกับการท่องเที่ยว นะไม่เกี่ยว แล้วก็ได้พูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตเวียดนามแล้วนะท่านบอกว่าท่านคุยกับท่านทูตแล้วท่านทราบและท่านก็มาด้วยจึงเป็นเหตุผลที่ผมเดินทางไปอ๋อเมื่อคืนนี้ท่านทูตเวียดนามไป ไปที่โรงแรมนายกก็เลยต้องไปนะฮะ เราให้ความมั่นใจว่าเราจะให้ความเป็นธรรมทุกอย่างอย่างน้อยถ้าเกิดว่าข้อมูลเบื้องต้นบอกมาว่าเป็นอย่างไร